คำเตือนรายการนี้เป็นรายการที่ไม่เหมาะสม มีเนื้อหารุนแรงโปรดพิจารณาในการรับชมด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ก็สวัสดีกันด้วยนะฮะก็วันนี้เราก็อยู่กับในรายการเหมือนเดิมเช่นเคยนะเช่นรถถุยอ่ะ รถเหมือนเดิมนะฮะ มาถึงกูตายเลยนะจ๊ะ โอเคงั้นก็ เดี๋ยวแป๊บนึงเนอะ อ่ะก็มากันเลย นะผมก็ part นี้ ดูว่า ฝ่ายเราจะรอดหรือไม่นะฮะณจุดนี้เราก็ไม่ทราบตัวเองว่าตัวเองจะรอดหรือไม่นะฮะ <laughs> ก็มีแต่คอมเมนต์ว่า มาถึงก็ตายเลยอะไรอย่างนี้แน่ก็ความตายของเรานั่นเองแน่ ต้องเข้าใจว่าเรากาก เพราะเวลาเล่นกับเพื่อนเราก็ช่วยให้เพื่อนแบบ ลูกเอ้ยลูกอย่าจ้านั่นแหละ <laughs> อ่ะก็วันนี้ EP นี้ EP 2แล้วนั่นเองนะคะผม EP 2แล้วเหมือนดีใจตื่นเต้นนะ EP 8อะไรอย่างนี้แม่งก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นแน่ <laughs> ไม่ใช่เลยนะโอเค อย่าลูกอย่า8พอเลือดแม่เหลือ8แล้วนุก มันไม่มีพวกดักให้กูเลยเหรอ โอ้ยขอบคุณลูกเกิดมาที่ดวงซวยชิบหายเลย เอ๊ะ ก็ยังไม่พอนะมานั่งเล่นแล้วโดนคนอื่นให้กินอะไรน้ำมะเขือเทศว่าไอ้ที่มาแบบใหม่ๆอ่ะ โดนรับคำท้ามา 3-4 คนเลยเนี่ยไม่ทำหรอกเพราะเก็บมะเขือเทศ <laughs> นะจะหาว่ากากก็ไม่เชิงก็ไม่ใช่กากนี่ก็คือเราเป็นคนไม่ชอบกินมะเขือเทศอยู่แล้วแบบน้ำใช่ไหม แต่ถามว่ากินแบบ เป็นซอสแบบนี้ก็กินอยู่แต่ไม่ถึงกับเยอะอะไรอย่างนี้อันนี้มันเป็นน้ำเลยนะเราก็ไม่ชอบอ่ะนะ ก็ขอโทษด้วยถ้าแบบ เห็นว่าเราไม่ทำไมถึงไม่รับคำท้าเราอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ถึงจะกับว่าหยิ่งหรือว่าอะไรนะแต่คือ เราก็เป็นคนที่ไม่ชอบกินมะเขือเทศแบบเป็นน้ำอยู่แล้วนะ ต้องขออภัยด้วยนะ โอเค นะครับผมติดลูกติด เราจะตั้งแคมป์ตรงนี้หรอไม่ดีไม่ดีไม่ดีเลย นะว่าเราจะมาตั้งใครคิดว่าจะมาตั้งแคมป์ตรงนี้ก็คงจะคิดผิดนะลูกเลย นะ เขาบอกว่าให้เล็งที่หัวนะเว้ยเวลายิงซอมบี้อ่ะเอ้ยฆ่าซอมบี้นะเว้ย แต่แม่งก็ไม่ช่วยก็ช่วยจริงๆอ่ะนะ มีอุปกรณ์ให้กูเก็บไหมแล้วลูก โอ้ย ต้องข้ามไปฝั่งนู้นใช่ไหม ขึ้นอ้อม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 ฝั่งนี้อ้อมไปฝั่งจุ๊บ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 โอเค โอ้โหเจอซอมบี้เลยกูละเงิบ โอ้ดูดิ1 2 3 4 5กี่ตัววะเนี่ย ซอมบี้อยู่ไหนวะ เอ้ย ชิบหาย เอ้ยเกือบตาย ก็ จะพูดว่าจะมาต่อกันเรื่องไอ้ อยากเกิดพวกแบบฟาร์มอะไรเงี้ย นะ ส่วนมากฟาร์มมันแบบ อยู่ดีกินดีไม่ใช่ คนละเรื่องอ่ะขอพรเป็นจริงเว้ยฮะก็ฟาร์มจริงๆด้วย แต่มันน่าจะมีรถให้นะไอเนี่ยฟาร์มเนี่ยผมชอบมากเลย เวลาตอนที่ผมเล่นแบบเพื่อนอะไรเงี้ยแบบมันก็แบบ มันมีความสนุกของมันอะนะแต่ถามว่าทำไมถึง เล่นกับของเพื่อนเล่นไม่รอดอยู่แล้วแค่เห็นนะในคลิปกับผมว่าผมก็เล่นไม่รอดแล้วใช่ปะล่ะ นะ โอเค แล้วก็มีเด็กถามว่าพี่โรสทำไม เล่น Unturned แล้วมัน หลุดแล้วก็ คลิปแรกที่ผมบอกว่า Terraria ฮะก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าพี่ครับไม่ใช่ Terraria ครับ Unturned พี่ <laughs> โทษหาตัวเองที่หายเลยฮะก็ขอโทษด้วยที่อ่านผิดนั่นเองแฮะ อย่าว่ากันเลยนะเฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ปืน เดี๋ยว โอ้ยกูใช้นี่ละมือไหนดีละ โอเคแน่ อะไรอ่ะ เฮ้ยมีรถเยสเค เยสไม่เคแล้วกูว่า มันไม่มีของให้อ่ะ เราต้องไปหาเองแน่เลย ขอโทษด้วยนะถ้าบ้านถ้าได้ยินเสียงบ้านอ่ะ ว่าคงทุกคนน่าจะรู้ว่ามันเป็นวันพ่อนะครับผม น่าจะรู้ดีกัน เย้ได้เจอเรื่อยแล้วเย้ ขาดเดียว โอเคไม่เล่นละโอเค เฮ้ยเชี่ย แต่ตอนแรกมันเขาบอกว่าห้ามเคาะไม่ใช่เหรอ ถ้าจำไม่ผิดนะ ทิ้งไว้ที่นี่แหละเดี๋ยวละ จุดจุดจุด กูก็ตายดิสัตว์ โอ้82อ๋ออันเก่าเรา โอ้โหชิบหายแล้วชิบหายแล้วลูก อ้าว อุตส่าห์กูเจอบ้านรถที่กูชอบแล้ว มึงมาฆ่ากูได้ ชาตินี้กูจะไปรอดไหมเนี่ยนะ อุตส่าห์เจอแบบรถที่ดีของกูแล้วโอ้ยอะไรวะ ไปเมืองใหญ่เลยรถ เมืองใหญ่อยู่นู่น ความไกลก็มาซอมบี้ก็เสือกมี โอ้ยทำไมมันยากเกมบ้าแล้วเนี่ยยากใช่ไหมเลย อ๋อ God เราต้องไปหาพวกดาบให้ได้พวกอุปกรณ์อ่ะ ถ้าหาเลย เล่นอะไรก็ไม่รอดจริงๆ โหโรย เหมือนเพื่อนตอนนั้นเพื่อนชวนเฮ้ยรถเล่นเกมกันเล่นเกมกันเกมอะไรอ่ะออดิชั่นยังรอได้นะฮะ ออดิชั่นยังเล่นได้อันนี้พอยังพอได้แต่พอแบบเฮ้ยรถมาเล่นเกม Unturned กัน มาตอนแรกก็เอ้ยแม่ง เห็นมันคนฮิตกันเยอะเนาะอะไรเงี้ยอยากลองเล่นดูอ่ะก็ไป ก็ลองไปอะไรวะ ไปเล่นดูแล้วทีนี้ เพื่อน มันก็บอกว่าเฮ้ยรถกูลืมบอกว่า ไอ้เกมเนี้ยมันไม่ได้เซิร์ฟไม่ได้เกิดที่เดียวกันหมดเลยมันจะแยกกันเกิดแยกกันเกิดว่าอยู่ตรงไหนแล้วเราก็แบบ ชิบหายแล้วไงทีนี้คือเราเล่นครั้งแรกเราก็ตายแล้วไง พอเรามาเล่นครั้งที่สองแม่งก็โคตรของโคตรตายอ่ะจริงๆ แล้วทีนี้พอเราเจอเพื่อนโอ้โหแม่งโคตรดีใจได้เจอเพื่อน อย่างสวรรค์มาโปรดอะไรจริงๆนะแล้วทีนี้ เราแบบว่าเฮ้ย อยากได้ของว่ะอะไรเงี้ยไปทำที่ไหนไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอ้โหได้เต็มแบบโคตรเต็มอะเสื้อแบบโหอะไรเยอะแยะมาเต็มปุ๊บเลยไอ้ก็ ทีนี้ปุ๊บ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 ทีนี้มาเมืองไหนไม่รู้เมืองโคตรใหญ่อะเมือง อีกเมืองนึงแบบหมู่บ้านอะไรนะแต่เมืองใหญ่นะ โหแบบโคตรล่าเลยหุยแม่งโหซอมบี้เยอะว่ะอะไรเงี้ยเอ้ยชอบชอบชอบไม่รู้ตอนนั้นอารมณ์ไหนแม่งสกาไอเทอเรียคะไอ Unturned ค้างใช่ไหม เฮ้ยเมืองที่เราตายเมื่อกี้ว่ะ Unturned ค้างทีนี้ ผมก็เลยแบบเฮ้ย Unturned มันก็เล่นสนุกนะอะไรอย่างนี้แต่ก็อยากลองเล่นดู เกตซอมบี้ แม่งใส่ชุดเกราะอ่ะ ห้องนี้บอล รถคันเมื่อกี้แหละที่กูตาย คันเนี้ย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 เนี่ย งอนเลย งอนรถคันนี้เลยจริง อันนี้พูดเลย ส่วนมากบ้านเมืองแบบนี้ผมไม่ค่อยมันไม่ค่อยจะมีแบบของให้หรอก ส่วนมากมันก็จะมีแบบพวกไม้เบสบอลอะไรอย่างนี้ ใครที่ไม่เจอของดีแม่งโคตรโชคดีจริงๆ ตั้งแต่ผมเล่นมานี่ผมได้เจอแค่ดาบที่โชคที่คิดว่าดีที่สุดละเอาง่ายๆ แบบดาบไอ้ดาบซามูไรอ่ะนั่นแหละ ที่ผมเจอบ่อยเล่นด่านนี้แล้วแบบเล่นเซิร์ฟนี้แล้วแบบเจอบ่อยมากอ่ะ ได้เป็นตัวเป็นตนเขาแล้ว กว่าจะได้เป็นตัวเป็นตนแม่งกว่าจะได้เสื้อได้พวกนี้โอ้โหโคตรยากอ่ะ เนี่ยผมก็จะเป็นแบบคนอย่างนี้แหละแบบเฮ้ยเนี่ยบ้านหลังนี้ มีเสื้อผ้าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ จะเป็นอย่างนี้แหละ ส่วนมากผมจะมาพวกเซิร์ฟแบบนี้ผมจะมาหาพวกเสื้อผ้า มันก็ไม่ได้มาสารแหนอะไรเลยจริงๆเนี่ย โอ้ยใช้ปืนไม่เป็นนี่พูดเลยนะ นี่พูดกันตรงๆเลยว่าคือเราเป็นคนใช้ปืนไม่เป็น เตียงเยอะไว้ที่นี่ โอ้ยไม่มีของให้เลย รถน้ำมันก็ไม่มี จะเลยดีว่ามีกระเป๋านะเนี่ย ไอกระเป๋าสีเหลืองจะไม่ถ้าใครดูคลิปผมนะสมมติว่าแบบได้ดูคลิปของพี่อะไรนะของพี่โรสปะแบบไอของพี่โรสที่พี่เขาไปเล่นกับพี่ของพี่โรส อะไรนะกระเป๋ากลายเป็นเครื่องปั่นไฟ โคตรตลกเลยขำแบบนั่งขำเลยจริงๆเราก็เป็นเหมือนกันเรามองอะไรนะ ไม่รู้อะไรอะ บอกว่ารถมึงเจอไอ้นั้นปะวะอะไรเงี้ยเจอของไหมเจอ ของเทพเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โห ซอมบี้ ฟิลลิ่งอะลูกฮะ ฟิลลิ่ง ไม่ทันเลย ไม่ทันพูดเลยว่าฟิลลิ่ง แม่งกระเป๋านี้เห็นบอกว่ามันหนักแต่มันใส่ได้เยอะเห็นปะ ก็ดีนะ อ่ะ ขวาร้ายซ้ายดี อยากไปปะไปเมืองนั้นมากกว่าเมืองอะไรนะ หมู่บ้านนะหมู่บ้านที่ผมมันมีรถอะที่ผมได้มาโอ้โหเสียใจมากอะอุตส่าห์เจออะไรเสียดไป ขอโทษนะที่ใช้คำหยาบ ก็ลืมบอกกันว่า ที่อะไรนะที่ทุกคนบอกว่าอะไรนะทำไมเสียงพี่รถยังไม่เข้ากับหน้าอะไรอย่างนี้หน้าตามัน ไม่เข้ากับเสียงตัวจริงๆเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม มัน จะถามยังไงเดียวก็มันเกี่ยวกับเรื่องไมค์ด้วยนะ ว่าไมค์ดีหรือไม่ดีมันคือเราก็เป็นเสียงแบบปกติอยู่แล้วแต่ คือมีแต่คนบอกว่าเฮ้ยพี่รถทำไมเสียงไม่เหมือนกับข้างหน้าไม่เหมือนหน้าทำไมไม่เหมือนตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยก็บางคนมันก็เจอตัวจริงเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรามันก็มันแตกต่างกันว่ามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วคนเรามันก็เสียงไม่เข้ากันอะไรเงี้ยแต่แบบ มันต้องเกี่ยวกับไมค์ด้วยไมค์อันนี้พูดกันเลยว่าไมค์กากมากนะ ซื้อมาแบบของถูกๆนั่นเองแน่อันนี้ไม่บอกราคาดีกว่าเดี๋ยวอาย <laughs> โอเค แล้วที่ถามกันมาเยอะเยอะโคตรเยอะเลยไอเนี้ยถามได้เลยว่า ไอที่ขึ้นสถานะกับใครวะ อะไรวะพี่ทีนใช่ไหมพี่ทีนหัวหน้ากลุ่มเอ้ย เพื่อนพี่ในกลุ่มอะก็ ถามว่าเอ้ย เป็นแฟนกันจริงๆเหรออะไรอย่างนี้ขึ้นสถานะกันนะไปดูใหม่นะว่าไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว คือเราไม่ได้เป็นอะไรกับพี่เขาแน่ก็อย่าคิดกันมากนะครับผม เราก็โสดๆอยู่เหมือนเดิมปกติ อาจจะห่อ เจอห่อเจอห่อเจอห่อ โอ้ยเกือบตายกูจะตายเลยไม่ได้อะไรหรอกไอ้เหี้ยไม่ใช่เกือบตายแล้วกูจะตายแล้ว โอ้ยมัน เราจะให้มันทำลายรถไม่ได้นะ โอ้ยแม่งรถทีละ10อะเนี่ยจริงๆมันลดทีละ10อ่ะ ทำไมคำหยาบเยอะจังวันนี้ เฮ้ยเราไปเหอะจริงๆเราไปเหอะจริงๆ พูดเลยไปเหอะจริงๆเมืองนี้เราคงว่าไม่รอดแน่ เป็นครั้งแรกที่โอ้ยมาตายตรงนี้ก็ดีแล้วนะไม่เป็นไร ดีตรงไหนเล่าอีบ้า ไม่เสียงเดินดีกว่า เผลอแม่งไปเจอไปเอารถตรงนั้นน่ะไอ้ตรงเห็นว่าที่สีฟ้าๆตรงนู้นน่ะ ไปเอาแล้วแม่งศูนย์เหมือนคันนี้โอ้โห อุตส่าห์เดินมาอะไรอย่างเงี้ยโว้ย มันยากจังวะ วันหลังไม้ก็เล่นกับคนอื่นดีกว่าเยอะเลย ไม่น่าฟังน้องเลยน้องก็บอกพี่ร้อยพี่ร้อยแคสเกมจะอันเจอได้หน่อยอันเจอได้หน่อยมาจัดให้ลูกมาจัดให้ เป็นไงล่ะ โอเคนะคะว่า เหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยน โอ้ยไม่รอดจริงๆด้วย เป็นเกมที่เราเล่นคนเดียวไม่รอดนะอันนี้พูดกับตัวตรงเลย แต่ถ้าเป็น Minecraft นั้นรอดนะ แต่เป็นเกมนี้ไม่รอดอ่ะจริงๆ ซอมบี้กูต้องขึ้นเลยลูก อยากเจอบ้านในนั้นนะบ้านไอ้ฟ้ามาก อุตส่าห์เจอรถแล้วอ่ะจริงๆเจอรถต้องแปดอะไรนะมัน83อะไรนะตัวอย่าง เราก็จำแมปแผนที่ของ Minecraft ไม่ได้ด้วย นะนี่ นั่น มาเป็นมิตรกับฉันเถอะเดี๋ยวฉันจะดูแลอย่างดีเลย เราต้องตีเลยตัว เราจะยังไม่ตีเรามาดูของกันว่า หลบเลยต้องเอ้ยอย่า โอเคค่ะก็ EP นี้ก็เจอกันใหม่นะฮะบ๊ายบาย